สวัสดีครับ BT Premium Auto Xenon นะครับ วันนี้ส่งงานกับ Ford Ranger ครับผม ตารถครับ เมื่อตารถนะครับ ตัว Daylight ทำงานทันทีนะครับ คันนี้นะครับ ลูกค้าได้เข้ามาทำการอัปเกรดความสว่างครับ ด้วยชุด Projector Bi-LED นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น Phoenix LASER PRO-MAX หกสิบห้า วัตต์นะครับ เปิดไฟหรี่ครับ เมื่อเปิดไฟหรี่ครับ ก็ติดเป็นวงแหวน Bm Style นะครับ คันนี้นะครับ ลูกค้าได้อัปเกรดชุด Devil Eye ตาสีน้ำเงินเลยครับ สีฉ่ำๆเลยครับ ขอทางครับ ไฟเลี้ยวนะครับเป็นแบบ turn running นะครับ ไฟเลี้ยววิ่งสวยๆนะครับ ตัว Daylight นะครับ เป็นตัว Audi style นะครับผม ปีขอทางครับ เปิดไฟต่ำครับ เมื่อเปิดไฟต่ำครับ ตัว Devil Eye จะตัดการทำงานให้อัตโนมัติเลยนะครับ เรามาชมแสงหลังจากที่เราได้ทำการติดตั้งมาแล้วนะครับ ขอรอบคมๆนะครับ แสงเข้มๆนะครับ เปิดไฟสูงที่ระหว่างทางซอยครับ ชมแสงผ่านฟิล์มตัวรถกันนะครับ แสงในตัวรถและนอกตัวรถสว่างไม่ต่างกันเลยนะครับ ทางร้านมีห้องตั้งไฟระดับมาตรฐานลูกค้าท่านใดสนใจสามารถติดต่อเข้ามาได้ที่ทางเฟซเฟซบุ๊ก BT Premium Auto Xenon ในทุกสาขาเลยนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ